สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธาตุลมลัคนาธาตุลมนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะคะ ดูดวงไปกับกวางคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะ สรุปรวมของ Pick a card ในการที่จะเลือกกองไพ่นะคะ กวางจะสรุปเป็นพลังงานโดยรวมเป็นธาตุๆให้กับเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ อืมนะคะสำหรับธาตุลมกวางจับไพ่ขึ้นมาแล้วสิบใบเป็นพลังงานรวม แล้วก็จับไพ่เนื้อคู่ในอนาคตข้างหน้าที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะในเรื่องราวความรักของคุณเนี่ย นะคะโอเคนะคะธาตุลมหัวข้อนี้ชื่อหัวข้อชีวิตของเราในปัจจุบันนะแล้วก็เนื้อคู่ของเราในอนาคตเรามาดูกันเลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องบอกก่อนนะตัวตนของชาวธาตุลมเขาต้องการครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะหรืออยากได้วิถีชีวิตในการใช้ชีวิตคู่นะคะแบบจริงจังอะนะแบบมีความสุขรวยอะไรก็ได้ค่ะแต่ขอให้รวยความสุขขอให้รวยความรู้สึกดีๆแค่นั้นเองสิบถ้วยมันขึ้นมาเห็นปะเออเป็นใบสุดท้ายในเรื่องราวนะบางคนอาจจะสมหวังนะในเรื่องของความรักหรือคุณอาจกำลังจะเจอใครอยู่ตอนนี้นะคะอาจจะเป็นคู่ของคุณจริงๆก็ได้ เอ่อถ้าตอนนี้นะคะสำหรับบางคนมีการปรับเปลี่ยนสถานะหรืออาจจะมีการเลื่อนขั้นในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ให้มันพัฒนาไปที่ดียิ่งขึ้นก็ได้บางคนมีความรักที่ดีเข้ามาค่ะ อืมนะแล้วก็กำลังจะมีความสุขนะบางคนเปิดประตูนะคะหัวใจตัวเองนั้นน่ะก็จะสมหวังนะถ้าคิดจะจริงจังกับความรักอะธาตุลมจะสมหวังเลยแหละแต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่มีพลังงานของคนที่สมหวังอย่างเดียวเอ่อสำหรับคนที่มีคู่ดีอยู่แล้วก็ดีจริงๆนะเพราะบทสรุปก็บอกแล้วว่าเอ่อสิบถ้วยบางคนนะคะ เอ่ออาจจะปุบปับคบกันนะคะอยู่ๆวางแผนในเรื่องของการที่จะมาใช้ชีวิตด้วยกันเลยหรือบางคนวางแผนจะมีลูกกันเลยก็มีนะเนี่ยเนี่ยสามไม้เท้าเด็กถือเหรียญเข้ามาเนี่ยกำลังจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะคะให้มันเป็นสะพานนะคล้องคอคล้องใจกันไว้ก็ได้แต่ทีนี้เรามาดูพลังงานแบบรวมกันบ้าง สำหรับธาตุลมนะคะบางคนที่อาจจะยังไม่เจอใครแบบจริงจังคุณอาจจะไม่ได้ซีเรียส แต่คุณต้องปกป้องความรู้สึกตัวเองไว้ด้วยนะธาตุลมนะคะมันเหมือนคุณไม่อยากเผลอใจรักใครก็ได้สำหรับบางคนมันมีไพ่สามดาบ The Star เข้ามานะเออเรื่องราวความรักของคุณอาจจะผ่านจุดในเรื่องของคำว่าอกหักมาแล้วฮิวตัวเองแล้วค่ะ The Star เข้ามาแม้กระทั่งนะตัวคุณนั้นจะอกหักรักคุดมาอีกสักกี่ครั้งก็ตามธาตุลมคุณไม่เคยขาดในเรื่องของความรักแต่ก็ยังอาจจะไม่เจอคนที่ใช่สำหรับคุณหรือเข้ามาจริงจังด้วยฉะนั้นนะวิถีความคิดวงโคจรนะคะความรักของธาตุลมเปลี่ยนไปเลย คุณรักตัวเอง นะถ้าคุณจะเปย์อะไรคุณจะเปย์ เอ่อสิ่งที่คุณมีอ่ะมา support ตัวเองในตำแหน่งไพ่ราชินีถือเหรียญเข้ามาแล้วมันก็มีไพ่ The Devil เข้ามาหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็หมายความว่าธาตุลมนะคะคุณจะมีคนเข้ามานะเข้ามาเปย์คุณอะหรือมีคนเข้ามาชอบคุณหรือพยายามที่จะ support อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณน่ะ อืมบางคนนะคะอาจจะไม่ได้คิดว่าความรักเนี่ยมันคือทุกอย่างของชีวิต แต่บางคนนะคะอาจจะไปมีความสุขมีความสมบูรณ์ในชีวิตในเรื่องของการใช้เงินก็ได้สำหรับธาตุลมช่วงนี้นะบางคนถ้าจะคบใครจริงจังนะถามว่าสมหวังเลยล่ะนะแต่ถ้าคุณไม่จริงจังกับใครนะธาตุลมในช่วงนี้คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะนะไม่ว่าจะเป็นความสุขทางด้านการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ ระวังนะไม่แคล้วค่ะธาตุลมคุณจะเจอทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีฉะนั้นคุณต้องเลือกดีๆถ้าคุณนั้นจะคุยกับใครหรือจะคบกับใครก็ตามเพราะว่าสามดาบมันเข้ามาอยู่ในดวงชะตาของคุณโอเคนะคะ ห้าเหรียญเข้ามาแต่คุณก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยตัวเลือกเนี่ยมีเข้ามาเยอะและธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดเลือกนะห้าเหรียญเนี่ยเห็นไหมมีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะเลยนะหรือคุณอาจจะมองว่าถ้าใครก็ตามเข้ามาแล้วนะคะไม่ได้สร้างสรรค์อะไรกับชีวิตคุณเลยเนี่ยคุณสามารถที่จะเดินออกมาแบบปุบปับได้เลยเหมือนกันนะธาตุลมนะคะโอเคมีไพ่ The Magician เข้ามา รอบรู้นะหรือว่าช่วงนี้อาจจะมีคนหลายคนเข้ามาหลายรูปแบบอะไพ่ The Magician เข้ามาบางคนก็มาฉลาดกับคุณนะในขณะที่ธาตุลมคุณนั้นก็ฉลาดอยู่แล้วนะคุณก็ไม่ยอมให้ใครที่จะเข้ามานะคะทำลายความรู้สึกคุณได้เหมือนกันถ้าไม่ได้จริงจังอะไรเพราะว่าถ้าไม่ได้จริงจังมาคุณก็ไม่จริงจังกลับเหมือนกันแต่ว่า The Magician เนี่ยคิดว่าจะมีคนหลายรูปแบบเข้ามาหาคุณน่ะเนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณจะต้องระวังแต่ว่า ธาตุลมเขามีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีต้องพูดอย่างนี้เพราะอะไรความรู้สึกของเขาได้เป็นไพ่หนึ่งดาบธาตุลมเป็นคนชัดเจน ตรงๆด้วยนะคะประมาณว่าภูมิคุ้มกันของคุณนะมันจะออกฤทธิ์นะเป็นตัวยาที่ดีอะนะอาจคุณอาจจะไปได้ตัวยานี้มาจากไหนก็ไม่รู้อาจจะ จากประสบการณ์ตรงของคุณที่คุณเคยผ่านมาแล้วค่ะเคยคาดหวังกับความรักหรือเคยคาดหวังกับอะไรแล้วมันไม่สมหวังแต่วันนี้คุณก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับกับความรักนะถ้ามีมันต้องดีไงมันต้องดีเลยมันต้องสมบูรณ์มันจะต้องเป็นชีวิตคู่นะแล้วก็ดูแลกันไปตลอดรอดฝั่งเลยแต่ถ้าสมมุติว่าคุณมีใครก็ตามเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่า ยังไม่ดีพออ่ะเข้าใจไหมนะคุณก็จะแบบ <laughs> เรื่อยๆไปก่อนนะยังไม่ได้คิดอะไรมากมีคนคุยเข้ามามีคนอยากเข้ามาคุยหลายๆคนส่วนใหญ่อาจจะมาหยิบยื่นข้อเสนอให้กับธาตุลม นะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณแบบดูโปรดูแบบโอ้ออร่าจับโอเคนะคะธาตุลมอ่ะ มาดูในลักษณะของเนื้อคู่ธาตุลมกันบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ เอ่อเนื้อคู่ธาตุลมหรอมีไพ่ Tower มีไพ่ อัศวินถ้วยเข้ามา แปลกดีเนาะคนคนนี้ นะคะ เขาก็ไม่ได้แบบว่าไม่มีตัวเลือกเข้ามานะเขาก็มีคนหลายๆคนเข้ามาเนี่ยดูจากหน้าไพ่นะ Tower เป็นไพ่ อ๋ออัศวินถ้วยเข้ามาอาจจะเคยแบบว่าเกเรมาก่อนหรือเปล่าหรือเคยเจ้าชู้มาก่อนก็ได้นะแต่อาจจะมาเจอคุณนะคะทำให้เขาเปลี่ยนไปนะหรือว่าเขาอาจจะเปลี่ยนนิสัยไปจากหน้ามือเป็นหลังมือจากที่เขาเคยเจ้าชู้เขาอาจจะหยุดเจ้าชู้ได้เพราะคุณก็ได้คนคนนี้เก้าเหรียญเขามาคิดว่า เขาเองอ่ะเขาก็อยากมีรักแท้เหมือนกันนะเขาอาจจะใช้ชีวิตโชกโชนนะโลดโผนมาได้สักระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ได้เกี่ยวกับความรักคนคนนี้อาจจะเอ่อไม่ไม่ค่อยจริงจังอะไรนะในลักษณะการเข้ามาของเขาอาจจะดูแบบเหมือนเจ้าชู้เอ๊ะเหมือนแบบว่าคุยเล่นๆน่ะแต่มันพลิกได้อะนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคนที่ใช่คนเรามันเปลี่ยนกันได้นะจากเคยเจ้าชู้จากเคยเป็น playboy playgirl ก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะมันจะต้องมีคนคนนึงมาดึงให้คนนี้เปลี่ยนไปนั่นอาจจะเป็นธาตุลมที่สามารถเปลี่ยนคนคนนี้ก็ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าธาตุลมคุณกำลังจะสอนบทเรียนกับใครก็ไม่รู้นะ อืมคุณอาจจะสอนบทเรียนคนเจ้าชู้ก็ได้ค่ะอย่างที่บอกเนี่ยถ้าสมมติจริงจังมาคุณก็จริงจังกลับแต่ถ้าไม่จริงจังมาโอเคคุณก็เล่นๆได้เสมอนะแต่กวางมองว่ามีคนต่างชาติเข้ามาด้วยนะเพราะว่า The Devil เข้ามาถ้าพูดถึงบุคคลในราศีคนนี้อาจจะเป็นธาตุดินนะคะอาจจะเป็นมังกรพฤษภกันก็ได้นะโอเคนะคะ เอ่อมีสองเหรียญเข้ามานะคะแล้วก็มีไพ่ The Wheel of Fortune เข้ามาเมื่อเขาถึงเวลา นะที่จะหยุดอยู่ที่ใครก็อาจจะเป็นคุณอาจจะหยุดอยู่ที่คุณโอเคเขาอาจจะเคยสับไปสับมานะคะในความสัมพันธ์เขาอาจจะยังไม่ได้เดินทางมาเจอคุณ แต่เมื่อมันถึงเวลาเนี่ยโชคชะตาฟ้ากำหนดนะหรือว่าพรหมลิขิตนะ เดินเข้ามาหาคุณเขาก็อาจจะหยุดนะกงล้อเนี้ยอยู่ที่ตัวคุณก็ได้แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้คุณเจอเขาหรือยังหรืออาจจะยังไม่เจอนะบางคนมีคนคุยเยอะก็ได้ธาตุลมอ่ะมีคนคุยเยอะคุณก็ลองลองมองสิว่าเอ๊ะเหล่ๆดูว่าจะมีใครบ้างที่ใช่สำหรับคุณที่เป็นเนื้อคู่จะมีหรือไม่มี ในตัวเลือกตอนนี้ของคุณนะนะหรือคนคุยอะค่ะ อืมคนคนนี้น่าจะเข้ามา support คุณนั่นแหละโอเคนะคะแต่ว่ากวางจะขอไพ่ ขอไพ่ขยายให้ธาตุลมหน่อยสี นะมีไพ่ราชินีเหรียญเข้ามา The Devil เข้ามามีคนเข้ามา support คุณเห็นไหมและคุณก็ support ตัวเองด้วยการเพิ่มเสน่ห์ให้คุณน่ะอืมมันก็ไม่แปลกว่าช่วงนี้ทำไมมีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะแต่ว่ากวางจะขอไพ่ขยายเป็นไพ่ The Devil อะค่ะมาดูกันว่า The Devil มาบอกอะไร โอเคค่ะอยู่ใกล้ใครก็ละลาย ตรงนั้นเลยอะคนที่เข้ามาอาจจะละลายกับคุณก็ได้ค่ะ The Devil มาบอกอะไรคะ มีแรงดึงดูดอยู่นะ มีไพ่เจ็ดไม้เท้าเข้ามาโอเคค่ะขออีกใบหนึ่ง แล้วก็มีไพ่เจ็ดดาบเข้ามามันเหมือนว่าช่วงนี้เนาะคุณจะรู้อะค่ะว่าคนที่เข้ามาเป็นแบบไหนเนี่ยเนี่ยเจ็ดไม้เท้าเนี่ยคุณ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณมีภูมิคุ้มกันที่ดีอ่ะนะมันออกฤทธิ์ทำให้คุณน่ะรู้ค่ะว่าได้แค่ไหนกับใครเจ็ดดาบเข้ามามันจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่เสมอเสมอนะในความรู้สึกของคุณบางคนอาจจะคุยแบบเล่นนะไม่ได้คิดอะไรมากนะแต่ในขณะที่เราอาจจะคุยเล่นไม่ได้คิดอะไรมากแต่ฝ่ายตรงข้ามเขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันในตัวเลือกหรือว่าคนคุยที่เข้ามาจะมีใครสักคนไหมที่รู้สึกว่าจริงจังกับคุณน่ะคุณจะรู้สึกได้เองค่ะว่าใครมาจริงหรือใครมาแค่ขำๆโอเคนะคะขอให้ขยายเป็นไพ่ห้าเหรียญหน่อยเห็นไหมตัวเลือกเยอะหรือบางทีตัวเลือกที่คุณหันหลังออกมานะคะลมเขาอาจจะกำลังตามคุณอยู่ก็ได้ค่ะ อ๋อโอเคนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าห้าเหรียญมาบอกอะไร ห้าเหรียญมาบอกอะไรให้กับธาตุลม มีไพ่หกเหรียญเข้ามานะคะเห็นไหมอะคุณอยู่ไกลใครคนนั้นก็ละลายกับคุณไปหมดเลยอะ อืมมันเป็นแบบว่าคล้ายๆกับว่าเรายังไม่ได้เจอบทเรียน ด้วยกันมั้งหรือว่าเราอาจจะยังไม่รู้จัก อ๋อรู้จักกันยังไม่ดีพอหรือคุณอาจจะเข้าไปรู้จักอะไรกับเขามากมายแล้วอะในตำแหน่งของไพ่หกเหรียญอะแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีบางอย่างไม่ใช่คุณก็ไม่ได้ไปต่อนะคุณก็ไม่ได้เพิ่มความรู้สึกให้เขาต่อก็ได้ค่ะในขณะที่เขาอาจจะเพิ่มความรู้สึกให้กับคุณก็ได้อะ อืมโอเคนะเดี๋ยวขออีกใบค่ะ มีไพ่เก้าถ้วยเข้ามาเบาได้เบานะธาตุลม เก้าถ้วยเข้ามา เออมันอาจจะมีในลักษณะแบบ มีคนเข้ามาออกแนวแบบว่า ตอนแรกก็ขำๆกับคุณก่อนไงนะแล้วพอคุณขำกลับบ้างอ่ะมันก็ win-win fair fair นะแต่เออฝ่ายตรงข้ามนะตอนแรกอาจจะขำๆกับคุณก็จริงแต่คบไปคบมาเขาอาจจะจริงจังกับคุณก็ได้ นะแต่คุณก็อาจจะไม่ได้เลือกเขาอะค่ะเบาได้เบาลูกนะสำหรับธาตุลมโอเคค่ะขอไพ่ขยาย The Magician ให้เขาหน่อยนะอืม มาดูกันค่ะว่า The Magician มาบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเขา มาพูดถึงคนหลายรูปแบบอะอะนะ ให้คุณได้เข้าไปรู้จักมักจีนะคะ The Magician มาบอกอะไร มีไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามาอาจจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาในเนี่ยธาตุลมนะคะหรือพูดอีกในหนึ่งนะคุณได้รับข้อความ เอ่อจาก ใครหลายๆคนก็ได้ นะจากคนคุยที่คุณมีอยู่อะในบรรดาตัวเลือกก็ได้อะนะได้รับข้อความทุกวันเลยมีแต่คนใส่ใจคุณค่ะอีกใบซิมีไพ่ The Chariot เข้ามา มีคนจริงจังกับคุณนะเอาจริง คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณคุณจะรู้ไหมว่าใครจริงจังกับคุณแต่ด้วยหางตาของธาตุลมเนี่ยนะกวางมองว่าคุณตาถึงอะในการที่จะเลือกอะ The Chariot เข้ามาต้องมีใครสักคนในเนี้ยที่จริงจังกับคุณแล้วคุณอาจจะรู้สึกได้แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจจะยังไม่กล้ามั่นใจขนาดนั้นนะนะอาจจะเล็งไว้แล้วนะหรือคุณอาจจะคัดกรองไว้แล้วว่าเอ้ยคนเนี้ยน่าจะน่าจะเอ่ออยู่ในความสัมพันธ์ไปต่อกับคุณได้ตอนนี้มาดูไพ่หนึ่งดาบในความรู้สึกของคุณกันบ้างค่ะ หนึ่งดาบมาบอกเลยค่ะธาตุลมความรู้สึกของคุณ มีไพ่อัศวินดาบเข้ามากำลังรอรับมืออยู่ อย่างที่บอกไงรอรับมือคนที่เข้ามาล้อเล่นความรู้สึก เข้ามาไวไปไวอะไรประมาณนี้คุณไม่ได้ปล่อยความรู้สึกไปให้กับเขาเลยค่ะนะบางคนเข้ามาอาจจะตกหลุมพรางคุณนะคิดว่าคุณอะไรก็ได้ง่ายๆอะไรก็ได้แต่ที่จริงไม่ใช่นะคุณถือดาบที่ใหญ่กว่านั้นอ่ะคุณได้เป็นไพ่หนึ่งดาบอะค่ะอัศวินดาบเนี่ยคือเข้ามาเหอะนะรับได้หมดแหละนะรับมือได้หมดแหละจะมาในลักษณะไหนเนี่ย ขออีกใบค่ะ ให้กับลมหน่อยซิมีไพ่ห้าถ้วยเข้ามาเห็นปะ ก็บอกแล้วว่าคุณมีภูมิคุ้มกันที่ดี โอเคค่ะเพื่อนๆมาต่อกันจากความเดิมตะกี้นี้ตะกี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเมมในวิดีโอของกวางเต็มมามันหลุดไปนะขาดอรรถรสไปเลยโอเคขยายมาแล้วนะได้ไพ่หนึ่งดาบเป็นไพ่อัศวินดาบแล้วก็ไพ่ห้าถ้วยเข้ามาเห็นไหมคุณมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะอัศวินดาบเนี่ยมาบ่งบอกว่าคุณรับมือได้กับ ทุกคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์เฉพาะโดยเฉพาะคนที่ไม่จริงใจหรือคนที่เข้ามาล้อเล่นคุณก็อาจจะล้อเล่นกลับแต่คุณจะทำลายความรู้สึก กับคนที่เข้ามาดีกับคุณไม่ได้นะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าใครดีมาคุณก็จะดีกลับนะหรือว่าถ้าใครร้ายมาหรือมาแบบเนี่ยมาฟันดาบใส่คุณแน่นอนค่ะดาบคุณย่อมใหญ่กว่าคนที่เข้ามาหาโอเคนะคะฟันมาฟันกลับค่ะไม่โกงโอเคต่อไปนะคะหมดแล้วเนาะอ่ะมาดูกันในลักษณะเนื้อคู่ในอนาคตของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรกันคะเนื้อคู่ในอนาคตนะเอ่อกวางจะขอไพ่ขยายเป็นไพ่ เก้าเหรียญกันแล้วกันคนคนนี้คุณจะเปลี่ยนเขาได้ใช่ไหมเขาอาจจะเคยไม่ดีมาก่อนเคยเพย์เบิลเพย์เกิลเพย์บอยอะไรก็แล้วแต่นะคะอาจจะเข้ามาหาคุณโดยตรงคุณอาจจะเปลี่ยนเขาได้โดยการที่สร้างบทเรียนให้กับคนคนนี้ก็ได้มาดูกันค่ะเก้าเหรียญของเขาหมายถึงอะไรกวางขอขยายเก้าเหรียญให้เขาหน่อยสิ เขาก็อยากจะมีรักแท้แล้วนะเนี่ยคือเอ่อดูแลนะคนรักได้แล้วนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะดูแลคนมาเยอะนะคุณอาจจะหยุดเขาอาจจะหยุดอยู่ที่คุณอะนะเพื่อที่จะดูแลคุณก็ได้ขอไพ่ขยายเก้าเหรียญค่ะมีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามา คุณเข้ามาเปลี่ยนความรู้สึกเขานะหนึ่งถ้วยเนี่ยเขาอาจจะค้นพบอะไรบางอย่างในตัวคุณหรือค้นพบการเสียสละหรือความรักที่ได้จากคุณก็ได้ค่ะถึงบอกไงคะว่าคนสองคนต้องได้รับบทเรียนซึ่งกันและกันก่อนนะมันถึงจะตอบได้ว่ามันใช่ความรักไหมแต่ถ้าเขาได้บทเรียนจากคุณนั่นเขาอาจจะตอบได้ว่าคือคุณคือคนที่ใช่หรือเป็นความรักก็ได้หนึ่งถ้วยมันเข้ามามันเป็นการเริ่มต้นที่แตกต่างจากคนหลายๆคนที่เขาเคยผ่านมาแล้วโอเคขออีกใบหนึ่งค่ะ ถือว่าโอเคอยู่นะ มีไพ่สี่ถ้วยเข้ามา เขาอาจจะเอ่อเคยล่าแต้มกับคนหลายคนแล้วรู้สึกว่า ได้มาง่ายๆแต่มาเจอคุณนะอาจจะไม่มีอะไรง่ายไปซะทุกอย่างอย่างที่เขาคิดก็ได้สี่ถ้วยเข้ามานะอาจจะหมายถึงว่าคุณนั้นอาจจะไม่ได้สนใจเขาหรืออาจจะเอ่อไม่ใช่คนที่ให้อะไรกับเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแต่ก่อนเขาอาจต้องการอะไรเขาอาจจะได้ทุกอย่างนะแต่ถ้าเขาต้องการอะไรในตัวคุณนั่นหมายถึงว่าเขาต้องทุ่มเทให้คุณนั้นสมควรที่จะให้บางอย่างกับเขาก่อนก็ได้นะคะขอไพ่แนะนำให้กับธาตุลม ไพ่แนะนำไพ่แนะนำให้ธาตุลมหน่อยนะคะ ขอห้าใบเลย <laughs> เป็นสรุปเนี่ย The Fool เข้ามา อะไรจะเข้ามาเข้ามาเหอะ คุณบินได้เสมอค่ะ นะ อืม พูดง่ายๆว่าคนที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณน่ะ ประหม่าคุณไม่ได้นะ The Fool เข้ามาน่ะ นะ เพราะคุณน่ะทำอะไรเหนือการคาดหมายได้ทุกอย่าง โอเคค่ะ ไปต่อ มีไพ่ราชาเหรียญเข้ามาด้วยนะ คุณน่ะมีแผนในเรื่องของความรัก เห็นคุณล่าเริงหลั่นล้าแบบนี้ไม่ได้แปลว่า คุณนั้นน่ะไม่ต้องการที่จะหารักแท้นะ คุณต้องการมันค่ะ แต่จากใครล่ะที่เข้ามาแล้วจริงจังกับคุณจริงๆอ่ะ นั่นแหละนะ คุณก็อยากจริงจังกลับนะ แต่เพราะว่าตอนนี้อาจจะยังหาไม่มีนะ แต่บางคนอาจจะเจอแล้วค่ะ คนที่จริงจัง เพียงแค่ว่าคุณดูดีๆในตัวเลือกนั้นนะจะต้องมีสักคน อาจจะเป็นคนที่คุณนั้นมองข้ามไปไหม อาจจะเป็นคนที่คุณนั้นยังไม่รู้จักถึงตัวเขาไหม โอเคค่ะ ไปต่อ มีไพ่อัศวินไม้เท้าเข้ามานะ มันเหมือนคุณเจอแต่คนเข้ามาแบบเดิมๆ ทำอะไรเดิมๆ นะ มาเหอะคนดีๆอ่ะ คนจริงจังอ่ะ นะ คุณไม่ได้ปิดใจตัวเองเลย คุณเปิดใจตัวเองเสมอค่ะ โอเค แต่มาทำอะไรกับคุณนะ ทำให้มันดีๆหน่อยแค่นั้นเอง มีไพ่สามดาบเข้ามาเนี่ย สามดาบเข้ามาเนี่ย ยังไม่แคล้วที่ว่าคุณจะต้องระวังตัว เออ นะ มันจะมีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามานะ สามดาบก็ถือว่ามันเป็น ไพ่เตือนให้กับคุณก็แล้วกัน โอเคนะ ตามที่กวางพูดมาทั้งหมดเลยค่ะ นะพูดแล้วนะ มีไพ่ราชินีถ้วยเข้ามา คุณพร้อมอะพร้อมที่จะมอบความรักเนี่ยให้กับคนที่ จริงจังแล้วก็รักคุณจริงๆอะ อืม นะ ภายนอกคุณอาจจะดูแบบดูเรื่อยๆกับคนนั้นคนนู้นคนนี้ มันก็ต้องดูเอ่อภายนอกก่อนว่าเอ๊ะคนที่เข้ามาเรื่อยๆกับคุณก่อนไหมล่ะ นะ ก็อย่างที่บอกอะคุณก็ทำทุกอย่างได้ตามที่ ฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่ได้คาดหมายกับคุณ บางคนอาจจะมองว่าคุณเจ้าชู้ก็ได้ธาตุลมนะ แต่ไม่แน่นะคะ ทุกอย่างมันพลิกได้หมดนะ มันไม่ได้แปลว่าการที่เราเรื่อยๆ เอื่อยๆ ไม่ได้แปลว่าเราจะเจ้าชู้ แต่ถามว่าคนที่เข้ามาหยุดเจ้าชู้กับคุณแล้วหรือยังล่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆคนที่ติดตามนะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ